สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Happy DIY ค่ะ ช่องที่จะพาทุกคนไปสนุกกับการ DIY ไปพร้อมๆกันค่ะ และช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะคะ ก็เลยจะมาสอนทำหมวกซานต้าให้น้องบาร์บี้ของเรากันนั่นเองนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกาว ไม้บรรทัด กรรไกร กระดาษสีแดง แล้วก็กระดาษสีขาวค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำกระดาษสีแดงนะคะ มาตัดให้ได้ความกว้าง 15 เซนติเมตร แล้วก็ความยาว 20 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกระดาษที่มีสีขาวด้านในพับขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ม้วนกระดาษของเราให้เป็นทรงกรวยค่ะ เข้ามาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ด้านหลังของเราก็จะทำการติดกาวเลยค่ะตรงนี้ ติดกาวเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกรรไกรมาตัดออกนะคะ ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปเราก็จะนำกระดาษสีขาวมาตัดออกมานะคะ ตัดกระดาษสีขาวให้ได้ความกว้าง 3 เซนติเมตร แล้วก็ความยาว 25 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการพับครึ่งลงไปเลยค่ะ และเราก็ใช้กรรไกรตัดให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ตัดไปให้จนสุดกระดาษเลยค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราก็นำกาวมาติดให้รอบหมวกเลยค่ะ เราจะติดให้รอบหมวกลงไปแบบนี้นะคะ เมื่อได้ขนาดตามที่เราต้องการ เราก็ใช้กรรไกรตัดกระดาษออกเลยค่ะ เมื่อเราได้หมวกแบบนี้แล้วเราสามารถนำรูปต่างๆมาติดประดับตกแต่งหมวกของเราก็ได้นะคะ เราจะตัดเป็นทรงกลมทรงรีหรือรูปดาวก็ได้ค่ะ เมื่อเราประดับตกแต่งของหมวกของเราเราก็จะออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ให้น้องบาร์บี้ของเราได้เลย แค่นี้เราก็จะได้หมวกซันต้าน่ารักน่ารักให้น้องบาร์บี้ของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้น้องบาร์บี้กันค่ะ แค่นี้น้องบาร์บี้ของเราก็จะได้หมวกสวยๆใส่เลยค่ะ ถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและชวนคนอื่นมากดติดตามเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ